สวัสดีครับผมโน้ตนะครับผมก็วันนี้เอาประเด็นดราม่ามาฝากเช่นเคย ต้องบอกว่าดราม่าในเกมยังไม่พออีกต้องบอกว่าเมื่อคืนครับผมซิตี้นำก่อนถึง 3 ประตูแท้ๆสุดท้ายก็โดนเฟเยนูร์ดรัวครึ่งหลังรวด 3 ประตูครับผมผลก็จบไปด้วยเรียกว่าผลเสมอ 3 ประตูต่อ 3 เท่ากับว่าณชั่วโมงนี้ซิตี้ยังไม่ชนะใครมาแล้วถึง 6 เกมติด แถมเป็นการแพ้ไปถึง 5 เกมอีกต่างหากต้องเรียกว่าเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะครั้งแรกเลยครับผมในฐานะกุนซืออาชีพของเป๊ปนะที่พาลูกทีมคว้าชัยไม่ได้ใน 6 เกม ต้องเรียกว่าหลังจบเกมเนี่ยก็เรียกว่ามีประเด็นดราม่าครับผมก็เรียกว่าเป๊ปกวาร์ดิโอล่าครับผมเรียกว่าก็มีแผลบนใบหน้าก็นักข่าวไปถามว่าแผลเป็นเรียกว่าอะไรแผลนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็ต้องเรียกว่าเป๊ปเนี่ยเขาก็บอกผู้เรียกว่าผู้สื่อข่าวว่าก็เขาเครียดแล้วก็ทำร้ายตัวเอง ก็จากที่ผมไปตามอ่านมานะต้องบอกว่าจากเรียกว่า บรรดาเรียกว่านักจิตวิทยา ต้องเรียกว่าการทำร้ายตัวเองเนี่ยก็ไม่แปลกนะมันเป็นการเหมือนเป็นการรับผิดชอบของตัวเอง ต้องบอกว่าเป๊ปเนี่ยกุนซืออย่างเป๊ปเนี่ยมันเป็นกุนซือที่ค่อนข้างที่จะเป็น perfectionist แล้วก็ซาดิสต้องเรียกว่าเป๊ปเนี่ยเขาต้องการความสมบูรณ์แบบตลอดเวลาก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมเขาถึงทำร้ายตัวเอง เพราะจากที่คนที่มันเคยชนะมาตลอด แล้วก็พาลูกทีมชนะไม่ได้มันก็เหมือนเป็นการลงโทษตัวเอง ต้องเรียกว่าเป๊ปก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะช่วงนี้แต่ผมเชื่อว่าซิตี้ก็จะกลับมาได้ในตอนหลังนะก็ ถ้าเกิดใครชอบประเด็นดราม่านี้ก็ฝาก repost หน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม